ฉันจะปั้นดาวเป็นพิธีกรร่วมกับเธอแทนซินีน่า
คุณแม่หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า ฉันจะปั้นดาวให้เป็นพิธีกรร่วมกับเธอแทนซินีน่านี่สิ มัวรออะไรอยู่ล่ะพาดาวไปห้องแต่งตัวสิเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก
ทำไมลีไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนคะ
ฉันกับคุณแม่เพิ่งตัดสินใจกันเมื่อคืนนี้ ว่ายังไงรายการนี้ก็ต้องมีพิธีกร2 คน
ทำไม่เชื่อมือฉันแล้วเหรอ
ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนเก่ง แต่รายการคุยข่าวจะมามีพิธีกรนั่งพูดน้ำไหลไฟดับอยู่คนเดียวมันไม่ได้2 วันที่ผ่านมาเธอจัดคนเดียวเรตติ้งมันหล่นลงเหว ฉันเห็นว่าดาวอะ หน่วยก้านดีแล้วก็เป็นเด็กใหม่ น่าจะสร้างสีสันให้กับรายการได้
แต่เด็กคนนี้ไม่มีประสบการณ์เลยนะคะคุณแม่
เธอก็ไม่มีประสบการณ์ตอนที่ฉันให้โอกาสเธอมาจัดรายการที่นี่
พิธีกรคนใหม่มาแล้วค่ะ ขอต้อนรับด้วยนะคะกับพิธีกรของรายการกระแสข่าวเช้านี้ น้องดาวดารินการ
สวยนะ
ยินดีด้วยนะดาวทำให้เต็มที่นะ
ใช่ขอให้เป็นดาวดวงใหม่ประดับวงการไปเลยนะจ๊ะดาว
ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ดาวยังไม่แน่ใจเลยค่ะว่าดาวจะทำได้หรือเปล่า
โอ้แต่ละทำได้สิจ้าน้องดาว เดี๋ยวเจ๊ train ให้เอง เจ๊อยากสร้างปรากฏการณ์ดาวตก โดยเฉพาะดาวดวงใหญ่ ๆ ที่มันค้างฟ้ามาตั้งนานแล้วนะ เจ๊จะกระแทกให้มันเป็นตกลงมาเลย ดีไหม เลิศ ดีพอฉัน ดีพอฉัน
ดี
นิดนึงนิดเดียว ไม่ต้องทำอะไรเยอะเดี๋ยวเราปรุงแต่ง
ดาวขอตัวก่อนนะคะ
เอาได้ รีบมาแต่งหน้านะลูก
สมใจเธอแล้วสินะ ก้าวพรวดพรวดขึ้นมาได้ขนาดนี้
ดาวได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ เหมือนกับที่ท่านเคยให้กับคุณปัญชลียังไงล่ะคะ ดาวขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเรียกคุณปัญชลีว่าพี่ลีนะคะ
อีก10 วิ on air ค่ะ 9 8 7 6 5 4 3 2
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกระแสข่าวเช้านี้นะคะกับดิฉันปัญชลีสิริวัฒนาชัยเป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ
ดิฉันดารินการกิติวงศ์ค่ะจะมาร่วม
และคุณดารินการจะมาร่วมเป็นพิธีกรรับเชิญให้กับรายการกระแสข่าวเช้านี้เป็นการชั่วคราวค่ะ เราไปพบกับข่าวแรกกันเลยนะคะเกิดเหตุระทึกใจขึ้นที่กลางกรุงเทพมหานครค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านในเขตปทุมวันนะคะว่าจะมีการขู่วางระเบิด
พ่อสลาน ทำไม ดาวไม่เห็นได้พูดสักทีละลูก
ขึ้นที่สี่แยกราชประสงค์ค่ะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะเราจะมาดูความคืบหน้าคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญนักท่องเที่ยวค่ะ
สงสัย
ซึ่งทางตำรวจนะคะได้เปิดเผยผลการสืบสวนค่ะ
ยังไม่ถึงข่าวของดาวมั้งจ๊ะ
แม่ไม่ไหวแล้วนะ ทำอะไรสักอย่างสิแม่พาทำแบบนี้มันแกล้งเด็กชัดๆ
ดาวต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ค่ะแม่ นี่แหละ บทพิสูจน์ของมืออาชีพ
เด็กอย่างดาวจะมาสู้มืออาชีพอย่างแม่ลีได้ยังไง ไม่เอาละ แม่ไม่ทน
คุณแม่
เอาหูฟังมาฉันขอพูดหน่อย แม่ลี เบรกหน้าให้ดาวอ่านข่าวแรก
ค่ะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะเราจะมาดูความคืบหน้าคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญนักท่องเที่ยวค่ะซึ่งทางตำรวจนะคะได้เปิดเผยผลการสืบสวนค่ะ ผลการสืบสวนค่ะคุณดารินการ
เออ คือ
ถึงคุณจะเพิ่งมาอ่านนะคะแต่ว่าคุณก็น่าจะติดตามข่าวนะคะ
โอ้ยตายแล้วยายดาวเอ้ยทำงานวันแรกก็โดนรับน้อง
ค่ะ
จำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะดิฉันจำได้
ซะหนักขนาดเนี้ย
ผลการสืบสวนต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้เบาะแสสำคัญดังนี้ค่ะรูปพรรณสันฐานของคนร้ายนะคะ
SMS ด่าดาวเริ่มมาแล้วค่ะ
ค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ เธอต้องทำงานให้หนักกว่านี้ถ้าจะมานั่งข้างฉัน
ดาว
ที่นี่ไม่ได้จัดงานวันเด็กที่จะให้เด็กที่ไหนก็ได้มานั่งอ่านข่าวแบบนี้ เก้าอี้นี้สำหรับมืออาชีพเท่านั้น
ดาวพยายามแล้วนะคะแต่ว่า
ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้น จัดรายการสดจะต้องคล่องแคล่วรู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไม่ใช่มานั่งเป็นท่อนไม้ประดับฉากแบบนี้ หรือว่าเธอจะไปติดต่อกับฝ่ายฉากละครก็ได้นะ เผื่อเขาต้องการท่อนไม้ไปนั่งซื่อบื้อ ที่นี่ไม่ได้จัดงานวันเด็กที่จะให้เด็กที่ไหนก็ได้มานั่งอ่านข่าวแบบนี้ เก้าอี้นี้สำหรับมืออาชีพเท่านั้น ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้น จัดรายการสดจะต้องคล่องแคล่วรู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไม่ใช่มานั่งเป็นท่อนไม้ประดับฉากแบบนี้ หรือว่าเธอจะไปติดต่อกับฝ่ายฉากละครก็ได้นะ เผื่อเขาต้องการท่อนไม้ไปนั่งซื่อบื้อ
ฉันจะต้องเอาชนะแกให้ได้บัญชลี ฉันต้องทำให้ได้
มันจะไม่แรงเกินไปเหรอครับพี่ลี
พี่พยายามบอกทุกคนแล้วนะว่าเด็กนั่นมันมีประสบการณ์ แต่คุณแม่กับยายพาก็ไม่มีใครเชื่อก็เลยต้องให้เห็นเอง
แต่เธอก็ไม่ควรรังแกเด็กออกสื่อ
ลีไม่ได้รังแกเด็ก ลีแค่อยากให้คุณแม่ยอมรับความจริงให้ได้ว่าไม่มีใครเป็นพิธีกรได้ดีเท่าลี
พวกเราน่ะยอมรับความจริงได้เสมอ เรารู้ว่าดาวเป็นเด็กใหม่ และเขาก็ต้องการเวลาในการพิสูจน์ตัวเอง
ถ้าเธอคิดว่าฉันจะปลดเด็กดาวออกจากรายการ เธอคิดผิด ฉันจะให้ดาวเป็นพิธีกรร่วมกับเธอ แล้วเธอก็มีหน้าที่ทำให้มัน work ไม่งั้น เธอจะกลายเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กในสายตาคนดู
ถ้าอยากได้นัก ก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่เคยกลัวใคร ต้องยอมให้เธอต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝันอยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่างแต่จะไม่มีทางเสียเขาให้เธอ